มีมี
สามารถติดตะอ่ากดตะกร้าในคลิปได้เลยนะคะ
จ้า
ดูได้เลย
ติดแต่ติดแต่
แม่เขาก็พูดตลอดกดตะกร้า
ติดตะกร้าลูก บางทีตะกร้าก็หายลอยหายไปไหนก็ไม่รู้
ปิวเหรอ
รู้
ลูกรัก ลูกรัก TikTok
อืม
ปิวไปเลยจ้ะ
หายเลยหายยังหาไม่เจอ
แฟนแฟนเพจหนู ให้หน่อยเขาอยากให้ฟังแม่ด่า
อุ้ยจะให้ด่าเขาเหรอ
เออ
อ่า
มึงจะให้แม่ด่าทำเฮียอะไรเนี่ยทุกวันทุกวันนี้กูก็ด่าไม่ได้หยุดอยู่แล้วกูก็เหนื่อย เจอจ้าชิบหายด่านมากกันนี่
อันนี้ยังไม่ได้ด่า
โอ้ยจ้าด่าดังกับกูอีก เอออีจ้าไม่ธรรมดานะ
อ่า
เออไม่ใช่ขี้ๆนะ
อ่า
เอ อ
ไม่กล้าด่าเลยแม่เห็นไหม
สินเสมอกันเลยเออแม่จะบอกแม่จะบอกเลยแม่ขอบคุณบ่อยมาก
ไม่กล้าด่า
อืม
ที่เอาจ๊ะมาหาแม่อย่างที่ที่ใจแม่คิดอยู่ แม่ฝันอยากเจอจ๊ะก็ได้อยู่แม่ขอบคุณบอยจริงๆนะลูกนะมะม่วงมาให้บอยกับจ๊ะมะม่วงที่ต้นบ้านแม่เอง
เออ เออม่วงเดี๋ยวม่วง
จริงเหรอ
จริงพ่อเด็ดมาเออ
อืม
มะม่วงบ้านใครเขา
ที่บ้านแม่ คือกูไม่ต้องแดกแต่กูให้มึง
มา
มึงไอ้จ๊ะเอาไปแดกให้เองกูบอกได้เลยเด็ดมากูยังไม่ได้แดกเลย
อ่า
ครอบครัวกูไม่ต้องแดก
อ่าให้ใคร
มึง
ไม่จ้าจะเอา
พอไอ้จ๊ะไอ้บอยเอาไปให้แดกให้เอ็มเออ
แล้วคนที่บ้าน
คนที่บ้านไม่ต้องแดกแม่ขอบใจทุกคนเลยลูก
โอเคขอบคุณนะ
อ่า
ขอบใจจริงๆลูก
ครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณลาแม่เลยจ้า
ไปไป เออไปลูกไปไปไปแบ่งน้ำพริกลูก
อ่ามาอีก
อ่าปลาหวานน้ำปลา
นี่น้ำปลา
นี่มันยังไง
หวานน้ำปลา
หวาน
เนี่ยส่งไม่จุด
หวาน
น้ำปลาหวานลูกไปลองดู
ส่งไม่หยุด แต่กุ้งเยอะมากนะ
ใช่ลูก ตอนแรกแม่ก็ทำส่งนู่นใต้เลยนะเนี่ยไปส่งใต้แต่ตอนนี้ใต้ไม่ใช่ใต้ถุนลูกไม่ติดยอด
ใต้ไหนใต้ไหน
แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวนะแม่สัญญาแล้วหนึ่งต้องไปดูหนูเล่นคอนเสิร์ตสองไปอ่างทองด้วยแวะไปบ้าน
เออแต่บอกลูกว่าเออนอนนะคงไม่ได้นอนหรอกเพราะแม่คิดถึงผัว
ไปนอนไปนอนบ้านหนู ไม่ไป
เอาลิเกสักบทหนึ่งสิ
ใช่ค่ะไม่หนุ่ม
หนูเป็นลิเกนะจ๊ะ
อ่าบ้านอยู่
บ้านอยู่ท่าพระควังทน
อ่าหนูเป็น
ลิเกคนจน
อ่าบ้านอยู่
บ้านอยู่ตำบลท่าพระ
มันวนมันวนไปวนมานะ
ร้องไม่ถูกอะน่ารักมากเลย.